สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระองค์ด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมยูดาห์ซึ่งดิฉันตั้งชื่อว่าพระกรุณากับคำชั่วของมนุษย์ วันนี้เราก็มาถึงตอนสุดท้ายด้วยกันของพระธรรมยูดาห์แล้วนะคะ ก่อนสิ่งใดเรามีโอกาสอธิษฐานก่อนที่จะเรียนพระวจนะของพระองค์ด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราร่วมใจกัน ที่จะศึกษาเรียนรู้ถ้อยคำอันประเสริฐอันทรงฤทธิ์อันเต็มไปด้วยอานุภาพของพระองค์ เมื่อเราทั้งหลายรับไว้ด้วยความชื่นชมยินดีด้วยความเชื่อ และด้วยการเชื่อฟังเราจะเห็นถึงสิ่งมหัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ และสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างแท้จริง เพราะพระองค์ผู้ทรงนำเรามา พระองค์ไม่เคยตรัสมุสา ขอให้ถ้อยคำของพระองค์นี้ที่จะเกิดขึ้นจริง ด้วยการเชื่อฟังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่เรียนรู้และเข้าใจและนำไปปฏิบัติตาม จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สองคลิปที่แล้วดิฉันได้พูดถึงเกี่ยวกับ3สิ่งที่เราควรจะขอจากพระเจ้าเสมอตลอดชีวิตของเรานะคะ สิ่งแรกที่ดิฉันพูดไปแล้วก็คือ เราควรจะอธิษฐานขอให้เราที่จะไม่ล้ม ไม่ล้มเหลวไม่ผิดพลาดใหญ่นะ และก็ไม่ตัดสินใจในสิ่งที่นำความหายนะมาสู่ชีวิตเราและโดยเฉพาะ การล้มลงในบาปนะนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวและอันตรายสำหรับคริสเตียนเราควรขอพระเจ้าอยู่เสมอ ประการที่สองดิฉันได้พูดถึงว่าเราควรจะอธิษฐานขอที่เราจะเป็นคนที่ปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะแน่นอน การใช้ชีวิตที่จะปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น ควรจะเป็นคนที่ ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ วันนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายนะคะในสิ่งที่3ที่เราควรขออย่างยิ่งและก็เป็นคำสั่งด้วยให้เราเป็นดิฉันจะอ่านอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมยูดาห์2ข้อนี้นะคะข้อ 24-25 อ่านว่าขอพระเกียรติพระอานุภาพไอสวรรค์และศักดานุภาพจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถคุ้มครองรักษาท่านมิให้ล้มและทรงนำท่านให้ตั้งอยู่เฉพาะพระสิริของพระองค์ให้ปราศจากตำหนิและมีความร่าเริงยินดี คือแด่พระเจ้าองค์เดียว พระผู้ช่วยให้รอดของเราโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งในอดีตกาลปัจจุบันกาลและในกาลต่อๆไปเป็นนิจอาเมน ในประการที่3ก็คือขอให้มีความร่าเริงยินดี ความร่าเริงยินดีนี่สำคัญมาก ในชีวิตคริสเตียนนะคะ เป็นคำสั่ง ของพระเจ้าในชีวิตของเรา และเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ความร่าเริงยินดีหมายความว่าอะไร เราจะต้องหัวเราะหรือยิ้มตลอดเวลาเช่นนั้นหรือ เปล่านะคะถ้าทำเช่นนั้นก็ผิดปกติแล้ว ความร่าเริงยินดีความปิติยินดีนั้น มันเป็น อารมณ์นะคะซึ่งเป็นผลมาจากความคิดของเราเป็นผลมาจากท่าทีมุมมองของเราต่อสถานการณ์ต่อสิ่งต่างๆต่อผู้คน ที่อยู่รอบข้างตัวเรานะและเมื่อเราคิดนะถึงสิ่งเหล่านั้น และความคิดของเรานั่นแหละจะส่งผลมาเป็นอารมณ์ ถ้าเรารู้สึก และเราคิดถึงสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราทุกข์ เราก็จะ คิดถึงความทุกข์และความคิดของเราก็จะส่งออกมาทางอารมณ์ทำให้เรารู้สึกทุกข์และก็โศกเศร้า เราจะมีความยินดีได้อย่างไรตามพระวจนะของพระเจ้าที่สั่งเราไว้ในพระธรรมฟิลิปปีซึ่งหลายคนรู้จักดีนะคะว่าอาจารย์เปาโลซึ่งเป็นคนที่ถูกขังอยู่ในคุกสั่งให้คนที่อยู่นอกคุก ให้ชื่นชมยินดีในพระเจ้า ทุกเวลานะไม่ใช่บางเวลา ชื่นชมยินดีบางเวลาได้แต่ทุกเวลาทุกสถานการณ์นั้นไม่ง่าย เราจะต้องเรียนรู้และก็ฝึกฝน และโดยเฉพาะเราจะต้องเรียนรู้พระคำของพระองค์และปรับเปลี่ยนท่าทีความคิดของเราที่จะเป็นไปตามพระคำของพระเจ้าที่ได้ตรัสสอนไว้ ในพระธรรมเนหะมีก็ได้พูดถึงว่าความยินดีนั้นมันส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร เราร้องออกมาเป็นเพลงนะคะว่าความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของข้า และอาจารย์เปาโลก็สั่งว่าจงปิติยินดีในพระเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระเจ้า เราชื่นชมยินดีในสิ่งของในโลกนี้ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้กับเราได้บางเวลา ถ้าได้รับสิ่งดีเราก็จะรู้สึกดีแล้วก็ชื่นชมยินดีเราได้รับสิ่งที่ชอบใจพอใจ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เรารู้สึกยินดีเราก็ชื่นชมยินดีได้แต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันไม่เป็นที่พอใจ โดยเฉพาะถ้าเราสูญเสียโดยเฉพาะเราเผชิญกับปัญหาความยากลำบาก โดยเฉพาะเราพบกับความ ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราในปัญหาต่างๆที่ลุมล้อมในชีวิตเรา ชื่นชมยินดีได้ไหมคะถ้าเราจะมองแบบมุมมองแบบความคิด แบบเดิมๆแบบทางโลกของเราเรายินดีไม่ได้ แต่ในพระวจนะของพระเจ้าได้สอนและก็สั่งไว้ว่าความยินดีในทุกเวลาได้นั้นคือยินดีในพระเจ้า เราจะยินดีได้ทุกเวลานั้นมันเกิดมาจาก จิตใจที่รู้จักกับพระเจ้าดี จิตใจที่ใกล้ชิดและติดสนิทอยู่กับพระเจ้า จิตใจที่ไว้วางใจในพระเจ้า แน่นอนเมื่อเรามาหาพระเจ้าแล้วเรา อธิษฐานขอการอัศจรรย์ขอความช่วยเหลือที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าตอบอย่างแน่นอนแต่บางเรื่องราวทำไมพระเจ้าไม่ตอบบางคนขอทั้งชีวิต หรือตลอดชีวิตคริสเตียนของเขาพระเจ้าก็ยังไม่ตอบก็เพราะว่าเรื่องราวที่พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้เราที่จะทำการร่วมกันกับพระองค์แน่นอนสิ่งนั้นเราต้องทำในส่วนของเรา และเราควรจะขอจากพระเจ้าและเมื่อเราขอจากพระเจ้าแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นทันทีทันใด แต่แน่นอนบางครั้งก็เกิดขึ้นทันทีทันใด ดิฉันเป็นคนที่ไวต่อสถานการณ์อารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นมากพูดง่ายๆเป็นคนที่อ่อนไหวในเรื่องอารมณ์นะคะ เป็นคนที่จิตใจไม่ค่อยเข้มแข็งฉะนั้นดิฉันจึงเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีความสุข เครียดบ่อยนะคะ ถ้าจะพูดถึงความชื่นชมยินดีก็มีน้อยมาก แต่ดิฉันได้เรียนรู้จากพระเจ้าจากพระคำของพระองค์เรียนรู้ที่จะใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์และนำถ้อยคำของพระองค์นั้น มาใคร่ครวญมาคิด และเมื่อมีสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นพระวจนะของพระเจ้านั่นแหละที่จะเข้ามาในใจและมาเตือนสติว่าที่เราควรจะไว้วางใจในพระเจ้า ที่เราไม่ควรที่จะวิตกกังวลที่เราไม่ควรเป็นทุกข์ และการที่เราจะปรับเปลี่ยนความคิดของเรานั้นก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายนะ มันไม่ได้ง่ายเลย ความคิดของเรานั้นเป็นสิ่งที่ควบคุมยากมาก แต่พระเจ้าก็สอนเราให้เราเรียนรู้ที่จะควบคุมบังคับมันให้ได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมบังคับจิตใจของเรา ไม่เช่นนั้นเราก็จะตกเป็นเหยื่อของฝ่ายตรงกันข้ามคือผีมารซาตาน มารซาตานไม่ต้องการให้เรามีความสุข ฉะนั้นมันจึงหลอกคริสเตียนที่จะตกอยู่กับดักของมัน จมอยู่ในความทุกข์ปัญหาความเครียด เมื่อเรามีท่าทีเช่นนั้น มีภาวะอารมณ์ความรู้สึกอย่างนั้น ต่อสถานการณ์ต่างๆแน่นอน พระวจนะของพระเจ้าก็ไม่สำเร็จในชีวิตของเรา อาจารย์เปาโลบอกว่าจงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ เราต้องบอกกับพระเจ้าทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา ใช่บางครั้งเรามีความทุกข์มีปัญหาเราสามารถร้องไห้กับพระเจ้าได้ แต่ภายหลังจากนั้นเราควรเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้า และบางอย่างที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา บางครั้งเราก็เกิดทุกข์เกิดเครียดขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนโดยหาสาเหตุไม่ได้ เราก็ต้องสั่งในพระนามพระเยซูคริสต์แล้วอยากขอสั่งใจของเรานะ เหมือนกษัตริย์ดาวิดก็สั่งใจของท่านเหมือนกัน กษัตริย์ดาวิดรู้สึกท้อไหม รู้สึกถอยไหม รู้สึกอ่อนแอไหมแน่นอน เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแม้เขาเป็นชายชาติทหาร ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีได้กล่าวไว้ถึงคำพูดของกษัตริย์ดาวิดบอกว่าจิตใจของข้าเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ จงปิติยินดีในพระเจ้าจงมีความหวังใจในพระเจ้า เราสั่งใจเราได้นะคะ แต่สั่งในพระนามพระเยซูคริสต์แล้วบางครั้งเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนเราเปลี่ยนช่องทีวีเลยนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่พระเจ้าจะส่งให้เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนในจิตใจของเรา แต่บางครั้งบางหลายเรื่องราวที่พระเจ้าต้องการพัฒนาจิตใจของเราให้หนักแน่นให้มั่นคงให้เข้มแข็ง นั่นบางครั้งพระเจ้าไม่ได้ทำการอัศจรรย์ พระเจ้าต้องให้เราเรียนรู้นะคะ เรียนรู้จากใจของเราเอง คริสเตียนจะต้องเป็นคนที่รู้จักความคิดของตนเองและตามความคิดของตนเอง ฉะนั้นเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้ตามพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 2 ว่า จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจคือเปลี่ยนแปลงความคิด ถ้าเราไม่รู้ว่าความคิดของเราอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราจะเปลี่ยนได้อย่างไร เราจะรู้ได้ก็เมื่อเราสั่งสมพระวจนะของพระเจ้าไว้ในจิตใจของเราเยอะๆและเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ เราต้องมีสติในการดำเนินชีวิตประจำวันกับพระเจ้า เราต้องตามความคิดของเราตามดูมันถ้ามันคิดไม่ถูกต้องเราก็ต้องจัดการกับมันไม่ใช่ตามเอาอารมณ์ตามความคิดนะคะในที่นี้ดิฉันหมายความว่าเราต้องตามความคิดของเราว่าความคิดของเราไปไหนเรากำลังคิดอะไรอยู่เราคิดในสิ่งที่ถูกต้องไหมตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ไหมว่าจงใคร่ครวญถึงสิ่งดีสิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณสิ่งที่บริสุทธิ์ทำไมแล้วเราก็ต้องรีบจัดการและก็หยุดมันได้แล้วก็ตัดสินใจ ไม่ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะชื่นชมยินดีและปิติยินดีในสถานการณ์เหล่านั้นได้โดยเฉพาะ ในช่วงโควิดที่ผ่านไปเกือบ3 ปีนะเราเชื่อแน่ว่าหลายคนเผชิญกับสถานการณ์ที่แย่นะเราต้องปรับเปลี่ยนชีวิตเราสูญเสียบางคนสูญเสียคนที่รัก บางคนสูญเสียรายได้บางคนสูญเสียทรัพย์สินบางคนสูญเสียสุขภาพ เราจะปิติยินดีในพระเจ้าได้อย่างไรเราก็ต้องตัดสินใจ เราต้องตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้า ถ้าความปิติยินดีของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของในโลกนี้เพราะวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เราปิติยินดีในพระเจ้า ถ้าความปิติยินดีของเราขึ้นอยู่กับสิ่งของในโลกนี้ขึ้นอยู่กับชีวิตของเราดีหรือไม่ดี มันจะทำให้จิตของเราไม่มั่นคงขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตามสถานการณ์แต่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราปิติยินดีในพระเจ้า อะไรเป็นความยินดีของคุณล่ะคะในแต่ละวัน ถ้าเราปิติยินดี ตามสถานการณ์ตามสิ่งของที่เรามีที่เราเป็นในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน จิตใจคุณจะไม่มั่นคงจะไม่เข้มแข็ง เราต้องเรียนรู้จากพระเจ้า ให้มากยิ่งขึ้นและใกล้ชิดและติดสนิทอยู่กับพระองค์ และก็ให้จิตใจของเราจดจ่อที่พระเจ้าไม่ใช่จดจ่ออยู่กับสถานการณ์ หรือสิ่งของในโลกนี้ที่เรามีที่เราเป็นให้เราจดจ่ออยู่กับพระเจ้าและมองไปที่พระเจ้า และตัดสินใจตามพระธรรมฮาบากุกบทที่3นะข้อ 17-18 ก่อนที่ฮาบากุกจะพูดคำนี้ออกมา ก่อนหน้านี้ จิตใจของท่านฮาบากุกเต็มไปด้วยความทุกข์ความกลัวอย่างสุดขีดนะ ดิฉันเชื่อแน่ว่าคงไม่มีใครที่จะมีความกลัวเท่ากับท่านฮาบากุกในเวลานี้ท่านบอกว่าท้องของท่านก็สะเทือนนะ ปากของท่านก็สั่น และก็กระดูกของเขาก็ผุพังคืออ่อนเปลี้ยยืนไม่ได้อะไม่มีกำลังที่จะยืนแล้วข้าพเจ้าก็สะเทือนอยู่ในที่ของข้าพเจ้าคือเป็นเหมือนลูกนก ที่กลัวแล้วก็สั่นเทานะ และก็สงบเงียบๆเพราะว่าท่านกลัว ในสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยและสำแดงให้เห็นในอนาคตของชนชาติอิสราเอล แต่ ที่สุดทำไมในข้อที่17อันนี้ที่ดิฉันได้พูดไปข้อ16ข้อ17ทำไมท่านกล่าวว่า แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศก็ขาดไปทุ่งนาไม่ได้เกิดอาหารฝูงสัตว์ขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรงถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของพระเจ้านั่นคือการตัดสินใจ การตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ สถานการณ์ ที่รับรู้นั้นครอบงำจิตใจแล้วส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกและส่งผลต่อร่างกายของเขาในที่สุดเขารู้จักกับพระเจ้าและเขาตัดสินใจว่า เขารู้จักกับพระเจ้าว่าพระองค์เต็มไปด้วยความรักความชอบธรรมความเที่ยงธรรม พระองค์เต็มไปด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ เขา จะไว้วางใจในพระองค์ ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนของพระเจ้า พระเจ้าเปี่ยมไปด้วยความรักและพระกรุณาพระองค์ทรงยุติธรรมพระองค์ทรงควบคุมอยู่ เขาจึงพูดในที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะวางใจในพระเจ้า ไม่ใช่เป็นลักษณะที่ปลงนะคะว่า คริสเตียนส่วนมากจะพูดคำนี้ เฮ้อ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะ แล้วแต่พระองค์แหละอันนี้เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าทอดอาลัย ไม่มีความหวังไม่มีความเชื่อแต่ต่างกันกับฮาบากุกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะวางใจในพระเจ้าเพราะเรารู้จักกับพระเจ้าที่เราเชื่อ เอเมน และ สดุดีบทที่37ก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะวางใจและปิติยินดีในพระเจ้า ให้จิตใจของเราให้ท่าทีอารมณ์ความรู้สึกของเราขึ้นอยู่กับพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสิ่งของที่เรามีที่เราเป็นสดุดีบทที่37ได้บรรยายถึงสภาพจิตใจของคนคนหนึ่งที่อิจฉาคนชั่วอิจฉาคนประพฤติผิดเคยไหมคะ คนที่ทำไม่ดีทำไม่ถูกต้องเห็นทำไมเขามีสุขภาพดีทำไมเขาร่ำรวยทำไมเขาอยากทำอะไรก็ทำได้แถมเขายังเยาะเย้ยเราที่เราเข้มแข็งเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแต่ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น สุดท้ายในข้อที่1ข้อที่2นั้น เขารู้สึกไม่ดีแต่พระเจ้าบอกกับเขาว่าจงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทาน ตามใจปรารถนาของท่านหลายครั้งเราอธิษฐานและเราไม่ได้ตามใจปรารถนาของเราเพราะท่าทีของเราไม่ถูกต้อง หลายคนนะมีปัญหามีความทุกข์ยากลำบากแม้อธิษฐานเสร็จแล้วก็ยังทุกข์ต่อยังกังวลต่อยังกระวนกระวายต่อไป อารมณ์ยังขุ่นยังเครียดยังเศร้าหมอง เผลอๆก็โทษ คนรอบข้างโทษพระเจ้า ความปิติยินดีในพระเจ้าเราต้องเปลี่ยนความคิดของเรานำความคิดของเราเข้าสู่ถ้อยคำของพระเจ้า และให้อารมณ์ของเราตามความคิดที่เราคิดตามถ้อยคำของพระเจ้า เรามีความปรารถนาแต่ถ้าเรามีท่าทีตรงกันข้ามกับพระวจนะของพระเจ้า ข้อ3ก่อนหน้านี้บอกว่าจงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี ท่านจึงจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบานอยู่กับความปลอดภัย ความวางใจในพระเจ้าความปิติยินดีในพระเจ้า จะทำให้เราประกอบการดีในสังคมที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายเห็นแก่ตัวเอาเปรียบหลอกลวง หลายครั้ง เราทำความดียากนะคะเรายังจะมีน้ำใจไหมเมื่อเจอคนที่เห็นแก่ตัวเอาเปรียบเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ง่าย แต่คนที่วางใจในพระเจ้าเขายังจะทำดีต่อไป และ เมื่อเป็นเช่นนั้นพระเจ้าจะทรงให้เรา อยู่อย่างปลอดภัยและมีความชื่นบาน และพระเจ้าจะประทานตามใจปรารถนาของเรา ให้เราเรียนรู้ที่จะมีท่าทีที่ถูกต้องกับพระเจ้า จิตใจที่ปิติยินดีในพระเจ้านั้น พลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขา เขาจะมีสันติสุขในพระเจ้า คนที่ปิติยินดีในพระเจ้า คนนั้นเป็นคนที่ไว้วางใจในพระเจ้าทุกสถานการณ์ในชีวิตของเขา เขาไม่ได้มองที่ปัญหาแต่เขามองที่พระเจ้า เขาไม่ได้มองที่ปัญหาว่ามันใหญ่แค่ไหนแต่เขามองถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอให้เราเรียนรู้ ที่จะปิติยินดีในพระเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า และที่จะระมัดระวังในการใช้ความคิดประจำวันของเรา ให้สังเกตความคิดประจำวันของเรา ที่เราจะไม่ปล่อยความคิดของเราที่ให้ฝ่ายตรงกันข้ามนำไปจมปลักอยู่กับความวิตกกังวลความทุกข์ความเครียดต่างๆ แต่เราจะนำใจของเรามาสู่พระวจนะของพระเจ้า เชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้าและแน่นอน 100% เต็มถ้าเรามีท่าทีที่ถูกต้อง พระเจ้าจะทรงโปรดประทานตามใจปรารถนาของเรา นั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าและ พระเจ้าก็สอนเรื่องนี้ให้กับดิฉันและดิฉันก็เรียนรู้กับพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน และก็เห็นสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าทรงกระทำให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของดิฉัน ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้ท่านที่จะพบสิ่งดีในวิถีของพระเจ้าที่เรียนรู้ที่จะปิติยินดีในพระเจ้าแล้วท่านจะได้สิ่ง ที่ท่านปรารถนาสม ดังใจของท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ แล้วเราจะพบกันใหม่ใน คลิปคำสอนเรื่องใหม่ต่อไปนะเชิญชวนที่จะให้ท่านติดตามและท่านจะรู้ว่ามีสิ่งดีๆมากมายในพระวจนะของพระเจ้า และเราจะค้นพบสิ่งที่ดีด้วยกันไม่เพียงแต่พบสิ่งที่ดี เราอยากเห็นสิ่งดีนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแท้จริง จนทำให้คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้านั้นอิจฉาเราดีไหมคะพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าและเรื่องใหม่ค่ะ